ห็นบ่ค่ะ พี่แดงเนาะค่ะ หรือว่าพี่เจริญดีเนาะค่ะ พุ่นเรายกถาหมู่แล้ว เขาวัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า มาถึงที่ยกยอแล้วพี่น้อง นี่คือลำห้วยที่ยายอ่อนเคยมาน่ะเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ยายอ่อนเคยมาตรงนี้เนาะค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อาจจะใกล้ ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา พี่น้องค่ะ ตามยายอ่อนมาเนาะค่ะเนาะ ส้มทงไฮ่ทงนาไปพร้อมพี่น้องจ้า หนุ่มทุ่งกระจก ไปหยอดน้ำยางกะบ่ได้พี่น้อง ฝนตกค่ะทุกคน ยายอ่อนกะมายกยอเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ ตามยายอ่อนมาเด้อ ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ทุกอย่างเลยเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เห็นบ่ค่ะ พี่แดงเนาะค่ะ หรือว่าพี่เจริญดีเนาะค่ะ พุ่นเรายกถาหมู่แล้ว ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ทุกอย่างเลยเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใกล้ ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มัน ถึงมีสร้อยทอง 200 เส้น ก็ไม่เห็นมาหาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น กล้ำกลืน ฝืนใจขอ ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร มาถึงที่ยกยอแล้วพี่น้อง นี่คือลำห้วยที่ยายอ่อนเคยมาน่ะเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ยายอ่อนเคยมาตรงนี้เนาะค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อาจจะเขาวัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า หวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากลำพันถึงเพชร ตอบมักคักที่สุดก็คืองัดทางงัดทางงัดทางงัดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆค่ะ กำลังใจให้ตัวเองเนาะค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ มาค่ะ วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล กางยอเนาะ ก็กางยอแล้วก็จะยกลองเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ว่าจะได้ไหมเนาะค่ะ จะได้ไหม เดี๋ยวยายอ่อนจะยกยอให้เพื่อนๆ ดูนะคะทุกคน มีหนุ่มจ้า มายกยอนะคะ พี่น้อง บ่ได้ชวนไปหยังดอกพี่น้อง มาทำมาหากิน คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ทุกอย่างเลยเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยัง ถึงมีสร้อยทอง 200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร คุณของทุ่งกระโจมทอง ไงมีสองชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น มาถึงที่ยกยอแล้วพี่น้อง นี่คือลำห้วยที่ยายอ่อนเคยมาน่ะเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ยายอ่อนเคยมาตรงนี้เนาะค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อาจจะมาถึงที่ยกยอแล้วพี่น้อง นี่คือลำห้วยที่ยายอ่อนเคยมาน่ะเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ยายอ่อนเคยมาตรงนี้เนาะค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อาจจะต้นถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ เสือกะเกาะ <laughs> พี่น้อง โอ้ย แต่เลียตนยายอ่อนเนาะ ใจ มาเด้อพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ยายอ่อนเทิงย่างเทิงร้องเพลงเนาะค่ะ ร้องเพลงไปนำ เดินไปพร้อมพี่น้องเนาะค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว กางยอเนาะค่ะ กางยอแล้วก็จะยกลองเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ว่าจะได้ไหมเนาะค่ะ จะได้ไหม เดี๋ยวยายอ่อนจะยกยอให้เพื่อนๆ ดูนะคะทุกคน หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น มีหนุ่มจ้า มายกยอนะคะ พี่น้อง บ่ได้ชวนไปหยังดอกพี่น้อง มาทำมาหากิน คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ อย่าลืมกด วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ทุกอย่างเลยเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คำตอบมักคักที่สุดก็คืองัดทางงัดทางงัดทางงัดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆ ค่ะ กำลังใจให้ตัวเองเนาะค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ มาค่ะ บุรี พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้น ถึงมี สร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังนะคะทุกคนนะคะใกล้จะถึงแล้วจ้า <coughs> ถึงแล้วค่ะถึงแล้วนะคะ ถึงที่ยกยอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นคลิปยาวสักหน่อยนะคะ เป็นคลิปยาวยายอ่อนลงถึงที่แล้วนะคะ ทุกคนเสือก็เกาะกับอันน้ำพี่น้อง <laughs> นะคะยายอ่อนก็จะรีบมาถึงที่ยกยอแล้วพี่น้องนี่คือลำห้วยที่ยายอ่อนเคยมาน่ะเด้อค่ะ พี่น้องค่ะยายอ่อนเคยมาตรงนี้เนาะค่ะคลิปนี้อาจจะยาวแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะอาจจะพี่น้องค่ะตามยายอ่อนมาเนาะค่ะเนาะส้มทงไฮทงหน้าไปพร้อมพี่น้องจ้า หนุ่มทุ่งกระจกข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังสุดระทมแสนทรมาน มองยอด สุดระทมแสนทรมาน มองยอดฟ้า ท้อบุญลูกมี เพียงต้นหญ้า ว่าตอบมักคักที่สุดก็คืองัดทางงัดทางงัดทางงัดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสู้ๆค่ะกำลังใจให้ตัวเองนะคะ พี่น้องนะคะ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆค่ะได้เวลาอีกแล้วนะคะ ทุกคนฝนตกพี่น้องเอ้ยลูกตัดยางกะบ่ได้พี่น้องเนาะค่ะนะคะ ทุกคนเนาะค่ะใกล้จะถึงแล้วจ้า <coughs> ถึงแล้วค่ะถึงแล้วนะคะ ถึงที่ยกยอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะพี่น้องเอ้ยยายอ่อนมาสาเนาะค่ะยายอ่อนมาช้ากว่าเพื่อนๆนะคะ พี่น้องค่ะยายอ่อนมาสากว่าเพื่อนๆเนาะค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว พี่น้องค่ะตามยายอ่อนมาเนาะค่ะเนาะส้มทงไฮทงหน้าไปพร้อมพี่น้องจ้า หนุ่มทุ่งกระจกใกล้ ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา ท้อบุญลู กมีเพียงต้นหญ้า ว่าพี่น้องเอ้ย ยายอ่อนมาช้าเนาะค่ะ ยายอ่อนมาช้ากว่าเพื่อนๆ นะคะ พี่น้องคะ ยายอ่อนมาช้ากว่าเพื่อนๆ เนาะค่ะ มาถึงแล้วเนาะค่ะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ทุกอย่างเลยเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สุดระทมแสนทรมาน มองยอดฟ้า ท้อบุญลูกมี เพียงต้นหญ้าว่า พี่น้องคะ ตามยายอ่อนมาเนาะค่ะเนาะ ส้มท่งไฮ่ท่งนาไปพร้อมพี่น้องจ้า หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง